สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิวีไอพีนะคะ เช้าบ่ายเนาะประจำวันที่สามมกราคมหกห้านะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือเก้ากับหก สี่กับสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า นะ หรือจะเป็นสองก็สองศูนย์ สองสอง สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองเก้านะ เก้าสองหก หกเก้าสี่ หนึ่งสี่เก้า เก้าสี่เจ็ด นะ เช้ากับบ่ายเลขมันจะมาคล้ายๆกันเด้อ เก้าสี่หกมาเหมือนกันนะ ต่างกันเจ็ดกับสองแค่นั้นเองเนาะ ต่อไปรอบบ่าย สี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดสอง ศูนย์สี่หก เจ็ดเก้าสี่ หนึ่งสี่เจ็ด แล้วก็หนึ่งสี่สองเนาะ จับคู่ซื้อด้วยกันนะนี่ ต่างกันเจ็ดกับสองก็เก้าสองเจ็ด สี่เจ็ดสอง สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ เฮงเฮงปังปังทุกคนทุกแนวทางเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ ส่วนมากเลขอันไหนที่ของเราเข้าเราจะไม่ลงซ้ำให้ดูเด้อ ให้เพื่อนๆดูกันเอาเองเนาะ ถ้าลงแล้วมันจะหนุยทันที สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ